Brotato เกมมันฝรั่งร้ายแรงที่ต้องต่อกรกับเอเลี่ยนมากมายแบบฝูงที่จะลุมแดกมึงตายน่าสงสาร เกมนี้กูก็เพิ่งรู้ว่าแม่งมีในโทรศัพท์ด้วย ความจริงกูก็จะถ่ายในคอมนั่นแหละแต่ในคอมเสียตังค์ไม่เป็นไรเพราะว่าในมือถือมันเกมฟรีเว้ยแน่นอนว่าไม่ต้องห่วงว่ากูเล่นไปแน่นอนเพราะว่าเกมนี้มันมีภาษาไทยด้วยถ้าเป็นภาษาอังกฤษมันก็อีกเรื่องนึงเลยแต่ให้กูพูดจริงๆนะกูดูยังไงมันก็ไม่ใช่มันฝรั่งกูดูยังไงแม่งก็ไข่เป็ดแน่ๆมันมีตัวให้กูเลือกเล่น5ตัวตัวที่มันแนะนำก็คือไอ้ตัวที่แม่งปิดตาข้างหนึ่งซึ่งแน่นอนว่ากูไม่สนใจหรอกหน้าที่ทั่วไปนักชกบ้า เออดีเว้ย ranger นักเวทแก่เนี่ยนะกูดูจากภาพคุณน่าจะเล่นนี่ดีกว่ากูไม่ชอบระยะไกลแต่กูชอบสายระยะประชิดปากต่อปากฟันต่อฟันไปเลยเว้ยลุยกันเลย มีให้เลือกด้วยเว้ยมีหมัดเปล่ากับมือมันต้องหมัดเปล่าดีว่าหมัดหนักๆนี่แหละแบบต่อยทีเดียวเอเลี่ยนหน้ายู่อะระดับความยากลุยได้แค่ระดับ0เองเหรอกูอยากจะลุยระดับสุดท้ายเลยอะไม่ได้เหรอโอเคและนี่ก็คือมันฝรั่งร้ายแรงมา ต่อยกูต่อยกูต่อย มาดิมึงทำกูเจ็บได้ก็มาเพราะว่ากูชอบความเจ็บปวดว่าแต่เอเลี่ยนหน้าตาน่าเกลียดจังเลยวะแล้วก็มีให้เลือกสิ่งที่มันแนะนำก็คือการสร้างความเสียหายระยะประชิดใช่ไหมมันก็ต้องเป็นแขนล่อง ทำไมภาษาไทยมันแปลกๆวะไอ้ชี้โอ้นี่ไงของที่แนะนำมีกำปั้นมีเอเลี่ยนมีกะโหลกมันก็ดีทั้งหมดเลยนี่หว่างั้นกูก็เอาหมดเลยแล้วกันกูไม่อ่านด้วยเอาเฮียเอาไม่ได้เว้ยอันนี้ไม่เป็นไรมันอย่างน้อยมันก็มีสิ่งที่เรียกว่าล็อกได้ไงล่ะและตอนนี้กูก็มี3แขนแถมมีหัวไปจะงอยเอเลี่ยนอีกต่างหากเอ้ยกูเป็นพวกเดียวกับพวกมึงแล้วนะเว้ยทำไมมึงยังจะกัดกูอีกเนี่ยทำไมมันกัดกูแรงจังวะจะใส่เดียวหรือว่าจะลุมกูกูไม่เคยกลัวเพราะกูคือนักสู้นักสู้พันข้าวเหนียวหมัดนี้เพื่อมึงการตอบสนองตาปอดมือไม่มีอะไรดีสักอย่างเลยไม่ใช่หรือไงวะเนี่ยมีหัวใจกับหลบหลีกกูอยากได้แบบหมัดแรงๆอะแรงๆกับหมัดอะ แขนล่องมา มีมือกะโหลกแพ้นี่คืออะไรเนี่ยโอกาสติด critical ลบไป 2% กับสร้างความเสียหายโอเคอันนี้ดี และเงินกูก็หมดอีกแล้วมากูใส่กะโหลกแพ้แล้วคราวนี้กูก็จะต่อย damage 15ต่อยโคตรแรงว่ากูต้องขยันเก็บไอ้เศษเขียวๆนี่ไปอัปเกรดตัวกูให้เก่งมากกว่านี้นะเนี่ยดังนั้นกูก็ใส่มันวิ่งปะทะแม่งเลยละกันตัวกูนี่ก็วิ่งช้าจังเลยเว้ยกูควรจะอัพอะไรอีกดีวะเนี่ยอัพหน้าอกโอ้ใช่เลยอัพหน้าอกแม่แล้วกูจะล็อกมือไปทำไมวะเนี่ยกูไม่ควรจะล็อกมือไปดีวะอ้าวหายไปเลยเฮ้ยกูไม่ได้จะซื้อรีไซเคิลแม่งเค้กเหรอบวก3 HP แล้วก็ลดความเสียหายไป 1% มันก็โอเคอยู่มั้งเอามาก่อนละกันส่วนกระโหลกที่กูเอาไว้ที่หลังเงินแม่งหายากเกินไปแล้วทำไมหน้าตากูน่าเกลียดอย่างนี้เนี่ย เฮ้ยเฮียตัวเฮียอยู่เยี่ยงอยู่ลิ้นกูไอ้คิดตัวเฮียอยู่ๆแม่งยิงระยะไกลมึงมานี่เลยมึงมานี่เลยไอ้สัตว์โอ้ยมีต้นไม้ด้วยนี่ไงตัวเฮียอะไรนะหน้าตาน่าเกลียดชิบหายมานี่ดิไม่กูต่อยสักทีดิไม่โดนสักทีไม่ดีขึ้นเลยแล้วทำไมอยู่หน้ากูเริ่มมืดเลือดกูเหลือ10ได้ไง เลือดกูเหลือ7แล้วแย่ละกูแพ้ทางระยะไกลขนาดนี้เลยเหรอก็ต้องแง่สิว่าไอ้สัตว์กูโจมตีระยะใกล้ไม่อย่ามายุ่งกูอย่ามาใกล้กูแนะนำให้อัพการหลบหลีกด้วยอ่ะกูอัพก็ได้เชี่ยแนะนำกูจังเลยอัพอะไรดีอัพหน้าอกดีเอากระโหลกมาแล้วก็ รีหาอะไรดีๆ มีกรดอะมิโนด้วย เพิ่ม HP แล้วก็ลบการหลบหลีก นี่น่าจะโอเคนะเก็บไปก่อน ถึงมันจะแพงชิบหายเลยก็เถอะอันนี้อะไรอะบาดเจ็บที่หัว บวก 6%ความเสียหาย มันความเสียหายอะไรอะไม่รู้เอามาก่อนละกันบาดเจ็บที่หัว เรียบร้อย กูกลายเป็นคนพิการแล้วตอนนี้แต่แม่งลบระยะการโจมตีกู ถ้ากูยืนเฉยๆมันจะเป็นอะไรปะวะอ่ะมาเลย กูต่อให้พวกมึงบุกเข้ามาทีเดียวพร้อมกันเลยเอ้ยเดี๋ยวกูต้องเดินเก็บอันนี้ด้วยดีกว่าต่อยเร็วมาก ด้วยความเร็วขนาดนี้ มีแค่สี่มือ กูเป็น four arm แล้วตอนนี้กูนั้นทั้งอึดทั้งเก่งและอันตราย แต่สิ่งที่กูกลัวก็มีแต่ไอ้พวกโจมตีระยะไกลเนี่ยมึงมานี่เลยสัตว์มึงมานี่เลย ความเร็วในการโจมตีจะเพิ่มได้มากกว่านี้อีกเหรอ ไม่เอาอะให้คะแนนงั้นเหรอ ไม่ให้ ได้รับประสบการณ์เพิ่ม 15%ความเสียหายในการต่อสู้ระยะไกลโอ้อันนี้ก็ดีกำปั้นก็ดี กดอะมิโนไว้ก่อนแล้วกัน เอาสองอันนี้มาก่อนอ่าฮะตอนนี้กูกลายเป็น five arm แล้ว เฮ้ยเชี่ยอะไรเนี่ย ไอเชี่ยแม่งมีตัวพุ่ง จะพุ่งใส่กูเหรอนี่ไงพุ่งมาก็โดนหมัดกูเข้าไปย่าเฮ้ย แล้วมันมีกี่ wave เนี่ย อันนี้ขนาดกูต่อให้ใช้หมัดเปล่านะเนี่ย มึงยังสู้กูไม่ได้อีกเหรอ แต่เลือดกูเหลือ12แล้วนะ ตัวกูเลือดน้อยเกินไปว่ะเดี๋ยวกูต้องไปอัพเลือดบ้างแล้วเนี่ย มันไม่มีต้นไม้เกิดเลยหรือไงวะ โอ้ กูจะตายแล้วไอ้เชี่ย มีอัพนี่ไงอัพเลือดหน่อยดีกว่า ปากแตก นี่กูเอามาอีกนี่คือสภาพร่างกายนี่กูใกล้ตายเต็มที่เนี่ย กูไม่ต้องโดนเอเลี่ยนกัดกูก็ตายแล้วเนี่ย เอาปากแตกมา เอากรดอะมิโนมาด้วย ต้นเล็บความเสียหายในการต่อสู้ระยะใกล้ แล้วก็โอกาส critical ลบ HP อันนี้น่าสนใจ ตอนนี้กูต่อยเท่าไหร่เนี่ย ต่อย 23 damage เดี๋ยวกูต้องไปเพิ่มระยะการโจมตีบ้างแล้วเนี่ย กูอยากต่อยแบบแม่นาคพระโขนงอ่ะ กูยังไม่เจอเอเลี่ยนตัวใหม่เลยนะ กูเจอแต่เอเลี่ยนยิงระยะไกล เอเลี่ยนพุ่งเข้ามาใส่ แล้วก็เอเลี่ยนธรรมดา กูจะตายอีกแล้ว แย่ละ แย่แล้วปุ่มค้าง เฮ้ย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 โอ้กูได้กล่องบางอย่างมาเว้ย กล่องเชี่ยอะไรวะ จะตายกูจะตาย กูได้อะไรมาเนี่ยแผ่นกาวเทป ลบ HP ได้เกราะหนึ่งกับวิศกรรม วิศกรรมคือเหี้ยอะไรวะ แต่มันลบ HP อ่ะ แต่มันได้เกราะกูเก็บมาแล้วกัน กูเอาหลบหลีกแล้วกัน กูรู้สึกว่า damage กูตอนนี้ก็ถือว่าโอเคแล้ว โอเค เอาหมัดแล้วก็ต้นเล็บมา อันนี้บวกเกราะหนึ่งเหรอ อันล็อกไว้ก่อนแล้วกัน แล้วก็รี ไม่มีอะไรดีเลยอ่ะรีอีกรอบ ปืนยิงไฟ แต่สายกูมันโจมตีระยะใกล้ดิ เอาปืนระยะไกลมาแม่งก็ยิง damage ศูนย์แล้วมั้งเนี่ยสภาพเนี่ย โอ้ ล็อกไว้เลย ตอนนี้กูมีหกมือแล้ว six arm เฮ้ย เอเลี่ยนเหี้ยตัวยังใหญ่เลยกูอึดด้วย ต่อยไม่เข้าเหรอหืมต่อยไม่เข้า นี่ ต่อย กูต่อยแม่งกูมีหกหมัด กูต่อยรวดเร็วเอ้ยรวดเร็วเอ้ยเชี่ยเดี๋ยวกูต้องขยันขุดต้นไม้เนี่ย เดี๋ยวเอาไปสร้างเป็นอะไรวะ crafting table มาดิ เข้ามาเลย มึงไม่เคยกลัว โอเคกูกลัวแล้ว อย่าเข้ามา อย่าเข้ามา ไปไกลๆส้นตีน อย่ามาใกล้กู โอ้โหยเต็มไปหมดเลย ต้นไม้อยู่ไหนเนี่ย กูอยากได้ต้นไม้อะต้นไม้ ต้นไม้อยู่ไหน oh my god โอ้เมื่อกี้กูยังหลบได้ กูนี่มันเก่งจริง แล้วทำไมกู lag งี้เนี่ย กูควรจะบวกหัวใจเพิ่ม แล้วก็หมวก หมวกกูซื้อไม่ได้แว่นตาเพิ่มระยะในการโจมตีน่าสนใจเอามาการฟื้นฟูเลือดโอ้ยมีฟื้นฟูเลือดด้วยเอามามีหมัดโอเคล็อกไว้ความเสียหายแล้วก็ระยะทางอันนี้ไม่น่าสนใจเท่าไหร่แฮะไส้เดียวไม่ใช่ไส้เดือนแต่เป็นไส้เดียวว่าแต่ฟัตอนนี้กูไม่กลัวแล้วกูมีการฟื้นฟูเลือดดังนั้นกูสามารถรีเลือดได้ใช่ไหมโอ้ใช่เลยไม่กูบวกแม่ไม่เคยกลัวสิ่งใดตอนนี้ทำไมกูรู้สึกว่าเลือดมันไม่ค่อยรีเลยวะเลือดมันรีก็จริงนะแต่มันรีทีละหนึ่งโอ้ไม่คิดว่ามันเป็นเอเลี่ยนตัวใหญ่แล้วมันเฟี้ยวมากว่ะกูเป็นไข่เป็ดเลยนะเว้ยอัพการหลบหลีกโอเคมีอัพหัวใจด้วยมีการเก็บเกี่ยวเก็บเกี่ยวคืออะไรวะเก็บมาแม่งโอเคซื้อหมวกซื้อกำปั้นตอนนี้กำปั้นกูกลายเป็นสีฟ้าเรียบร้อย ซึ่งกูก็ไม่รู้อยู่ดีมันทำเหี้ยอะไรได้หมัดไฟ oh my god หมัดไฟน่าสนใจมากเลยนะโอเคล็อกไว้ก่อนละกันเกตทูลันเล็ดคือเชี่ยแล้ววะเป็ดที่สูญหายบวก10โชคโอ้น่าสนใจเว้ยไอ้เชี่ยนี่มีชั้นเชิงนะเนี่ยไอ้เชี่ยตัวใหญ่เนี่ยไม่มีการเดินหลบแล้วค่อยพุ่งมาหากูด้วยกูมีเกาะนะเว้ยเกาะกูหนามากแถมกูมีหลบหลีกด้วยกูมีต้นไม้ด้วยนี่เก็บแต่ต้นไม้เกิดยากนะเอาจริงโอ้ยอัตราการหลบหลีกกูเยอะกูไม่กลัวกูไม่กลัวนี่กูใส่มีเงินตั้ง350เลยเนี่ยกูว่ากูเพิ่มความเสียหายระยะใกล้หน่อยดีกว่ากล้ามเนื้อต้นแขน 12% ความเสียหายคืออะไรวะรวมกันแล้วก็เอาหมัดไฟมาเอาเป็ดมาด้วยบวก 2% การฟื้นฟูเลือดค้างคาวเหรอมี minigun ด้วยแต่เอามาไม่ก็ไม่มีผลดีกับกูเลยโอเคเอาค้างคาวมากูเอามาปุ๊บกูกลายเป็นโคโลวิดแล้วเนี่ยมาตอนนี้กูมีหมัดเพลิงแล้วกูเป็นเอสมาดาคีแล้วนี่ตัวเฮียอะไรโอ้กูต่อยกระเด็นเลยโอ้ มาดิทำไมมันอึดจังเลยวะไหนบวกการฟื้นฟูกูวะฮะ ทำไมกูยังไม่เห็นการฟื้นฟูเหี้ยอะไรเลยวะแล้วทำไมหมัดไฟกูมันง่อยอย่างงี้เนี่ยกูต่อยติดไฟจริงปะเนี่ยกูต่อยติดไฟ damage เท่าไหร่ damage 9โอเคเรียบร้อย wave 11แล้วมันมีกี่ wave วะเนี่ยอัพการหลบหลีกอีกคูถั่วเลือดมีแค่50แต่ damage กูน่าจะแรงอยู่ปะโอ้ต่อย45เลยนะแถมอัตราการหลบหลีกกูก็น่าจะเยอะมากตอนนี้แต่มันไม่ drop กล่องให้กูจริงๆนี่ไงหลบหลีกหลบหลีกหลบหลีกเชียหลบหลีก oh my god เลือดกูยังไม่ลดเลยมึงเห็นไหมไม่ว่ามึงจะโจมตีมายังไงมึงก็โจมตีไม่โดนกูแล้วตอนนี้ไป ใครอ่ะ เลือดกูลดแล้วไอ้เชี่ยแต่ถามว่ามันโจมตีโดนกูบ่อยไหมไม่โดนเลยแต่คือมันโดนทีมันก็เจ็บอะเจ็บมากด้วยโอ้กำปั้นระดับแดง Holy shit กำปั้นระดับแดงเลยเหรอเอามาแม่งกูซื้อทีเดียวกูจนเลยหมูป่า นี่เหรอแล้วนั่นตัวเหี้ยอะไรวะอย่าบอกได้นี่บอสมึงอะบอสมึงหน้าตาน่าเกลียดมากมานี่เลยมานี่เลยหมัดความเร็วแสง เอ้ยอย่าบอกนะว่าบอสตัวนี้จะเป็นบอสที่เก่งที่สุดสำหรับในด่านนี้เนี่ยมาเลยมาเลย มันจะเฟี้ยวได้ขนาดไหนกันเชียววะถ้ากูจะกลัวบอสอะกูกลัวลูกน้องดีกว่าตอนนี้กูจะตายหาแล้วไอ้เหี้ยเครื่องฮิวฮิวกูทีได้โปรดฮิวกูฮิวกูฮิวกูกูจะตายแล้วช่วยด้วย เฮลกูควรจะถ่วงเวลา30วิเท่านั้นแค่30วิกูขอแค่นั้นพอหลบหลีกกระสุนอื้อเลยช่วยกูด้วยช่วยกู มึงอย่าคิดเชียวนะว่าของแค่นั้นมันจะฆ่ากูได้ นี่กูคืนชีพมากับ HP 180 ฆ่ากูให้ตายดิ มา กูเดินฝ่าเข้าไป อย่า เรียบร้อย กูชนะ เฮ้อ ไม่มีใครสามารถเอาชนะไข่เป็ดคนนี้ได้อีกแล้ว เพราะกูเก่งการต่อสู้ระยะไกลสุดๆ ไปเลย ถึงแม้กูจะตายไปหนึ่งชีวิตแล้วก็ตาม